เฮ้ยมาอันใหม่ครับ อันที่หลุดอืม เดี๋ยวปืนอู้อู้อู้ อ่ะอ่ะ เหลี่ยมทำไม โอ้ยเดี๋ยวเจออูอีอูอ่ะ เอ้าคุณ เราก็มาสองปีแล้วนะครับผม เราเล่นเกมชิวๆครับ นี่แตกหนึ่ง ปืนอะไรเนี่ยทำไมสีอ่ะ อืม เออเออ เล่นเกมต้องหากระสุนตัวนะ หาเตะ โรบินซี่คิดว่าใช้ลูกโม่แล้วเหรอ ฮะ น้องน้องคิดว่าน้องคงบอก นะหัวนะให้คนเป็นพยานได้นะหัวนะ อ่าแต่คมเกิน มามาใช้ลูกโม่มา ก็ที่แบบนี่ผมมันคม เลย นี่ไงนี่ไง นี่ไงหัวนะหัว หันหลังแล้วยิงใส่กันดีกว่า มาหันหลังใส่กันห้ามแอบนะ ห้ามห้ามแอบหันไปมองนะ ห้ามแอบหันไปมองนะคุณมา มาหันหลังชนกัน คุณไปอยู่สีแดงฝั่งนู้น ไปอยู่สีแดงฝั่งนู้นอะตรงนั้นอะตรงนั้นเลย หนึ่งสามสองหนึ่ง เอ้ยคุณใจแค่ลูกบุ้งไม่ใช่เหรอ เราจะเป็นคาวบอยกันนะ ไม่เคยเหลี่ยมใครมาอีกรอบหนึ่งว่ะ สามสองหนึ่ง เอ้ยเดี๋ยวอันคือที่อะไร โนตะโคบ โนตะ ไม่ค่อยได้นานอ้าว อ้า ไม่ได้กากกับอยากไปชมวิวไงเออโอ้ อันนึงคุณใช้ลูกโม่อะไรวะ อันนี้เหรอ ลูกโม่อันนี้ใช่ไหมคุณ กูจะใช้ลูกโม่น้อง กูจะใช้ลูกโม่ แล้วมึงเจอดีเซิร์ตกูลั่นหัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองยิงหัวดีว่ามันแรงเท่าไหร่เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องขอขอคุณคุณคุณขอลองยิงหัวก่อนว่ามันแรงเท่าไหร่ ร้อยสี่แปด มามามาสเต็ปฟิวก่อน เป็นไฮไลท์ต้องเข้าสเต็ปไม่เข้าไม่เป็นไม่ต้องเข้าหรอก หมุนหมุน หมุน หมุนไม่โดนหรอกหมุนไง โอ้โหโอ้โหเจ็ดนัดรอบหมดเลย โดนหัว ไม่โดนหัว ไม่โดนหัวนี่ เจ็ดดัก มัน มีมันมีกระโดดในบอกกู อ่า อ่า เออตกตกแบบเนาะ ตกตกแบบ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่มัน น้องบินเหรอมันบิน ก็ไปตายช้าขึ้นสวรรค์ไปดีๆไม่ต้องใช้ปืนบิน